อ่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เราก็กลับมาเล่นกันต่อกับเกม Far Cry นะครับ
Jack, I've reached Krieger's archives. I'm entering them now. Don't worry, we'll be off this rock before you know it.
เอาละดูเหมือนว่า ตอนนี้วอลเล รี่เขาก็กำลังมุ่งหน้าไปที่
I'll try and be careful. I don't want to make rescue you some kind of habit.
คลังเอกสารของคีเกอร์นะ
Jack, you should have the first junction on your compass now. I'll mark the other locations as soon as you activate that one.
เดี๋ยวส่วนเราก็จะไปทำลายเครื่องควบคุมนะครับ เครื่องควบคุมนะ แล้วก็ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะตามไปสมทบกับวอลเลรี่นะ
You see something?
มีใครอยู่ไหม
Happened here?
มีศัตรูดักอยู่ข้างหน้าเลยโอเค เรียบร้อยอืมมาอีกไหมวะ
Screw you, buddy!
เฮ้ย อืม
Ah! You're screwed, pal!
อืม
Ah! Ah!
โอ้โห โอ้โห มีพยาบาลไหมเนี่ย โอ้โห เล่นต่อเลือดเลย โอ้ โอ้โห เออ พยาบาลจ๋า อยู่ไหน เลือด นี่เต็มเลย เรียบร้อย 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 ยังเหลืออีกคนหนึ่งนะ อ้าว ยิ้มหวานๆยิ้มสวยๆลูก โอเค เออพยาบาลจ๋า เดี๋ยวเราไปทางด้านหน้านี้นะครับ ตรงเดินตรงไปเลยนะ ไม่มีพยาบาลให้อีก ทำไงดีเนี่ย เอ๊ะโอ้โห โอเค เรียบร้อย มันยังมีหลงเหลืออยู่นะเนี่ย เอาละเคลียร์ อืม ไปไปไป ไปข้างไปข้างหน้านะครับ นี่มีอะไรเปล่า ศัตรูอยู่ด้วยนะ เย้เรียบร้อย โอเค หมดหรือยังหมดหรือยัง โอ้ยไม่เหลือเลยอะพยาบาล เอ๊ะเดี๋ยวเราไปข้างหน้าดีกว่า เฮ้ยอะไรอะไรวะเนี่ยโอ้ โอเคใช้ Flying Fox นะครับอ่ะ หมุนสลิงไปเลย ไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในนี้นะครับ มาเข้ามา ตอนนี้ขอพยาบาลก่อนนะ มีไหมเนี่ย จะรอดไหมเนี่ย ไปไปไป มา มา พังเป็นพังไป โอเค น่าจะเคลียร์หมดแล้วมั้ง <coughs> สำรวจดูก่อน มีพยาบาลหลงเหลืออยู่ปะ ตรงนี้ไม่มี ป่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในนี้นะครับ อืม โอ้โห พยาบาลไม่มี เยี่ยมมากเลย จะเหลือ จะรอดไหมเนี่ย
I'm getting heat spikes throughout the building. There may be many lethal areas.
เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะ หมุนวาล์วนะครับ โอ
I got it.
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ขอพยาบาลมา นั่นแหละ มา ยังมีหลงเหลืออยู่นะ
You see that?
อ่า
Whatever it was, it's not worth our trouble.
ไหนวะ
Did you see something?
โอเค น่าจะเคลียร์แล้ว มีหลงเหลือเว้ย มามามา โอเคหมดหรือยัง โอเค น่าจะหมดแล้ว เดี๋ยวตรงนี้มี กระสุนอยู่ด้วยนะ นะ เก็บเก็บเก็บ โอเค เดี๋ยวเราไปทางด้านนี้ ไปทางด้านนี้นะ ตรงนี้มีอะไรหรือเปล่า โอเค มีระเบิด ระเบิดควันนะ โอเค เก็บการ์ดมาครับ ตอนนี้เรามีอยู่สามการ์ดแล้วนะ โอเค หมุนวาล์วนะครับ โอ้ โอเค เดี๋ยวเราใช้การ์ดอันแรกนะ การ์ดสีแดงนะครับ
Okay, you're near the first junction. Increase pressure to maximum.
โอเค เดี๋ยวเรา หมุนวาล์วนะครับเพิ่ม
Well done. The next location is now marked.
เพิ่มแรง ดันนะ โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อนะ ว่าตรงนี้มีเกาะอยู่ด้วยนี่หว่า ด้านล่าง ไหนวะ โอเค เรียบร้อย ไปไปไป โอเค เดี๋ยวเราย้ายไปอีกไปอีกจุดหนึ่งนะ ใช้ก๊าซสีเขียวนะอันนี้ โอเค แล้ว หมุน
Okay, I'm here. Second junction now at one hundred percent.
The last location is now marked.
โอเค เดี๋ยวไปอันสุดท้ายนะครับ โอ้ยนั่นไง มีหลงเหลือ และอันสุดท้าย
That should do it.
โอเค เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะไปที่ไอ้ศูนย์กลาง Control Center นะ
Did you? Holy! Oh! Gotcha!
นั่นไง มาแล้ว มาแล้ว เฮ้ย โอ้ย มา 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 เดี๋ยวขอหลบก่อน ขอหลบก่อน
Where is he? Oh! Oh! Hey! Okay, who's there?
มา ไอ้นี่น่าจะเกาะหนักนะ เนี่ย
Where did he go?
อ่า ปืนใหม่นะ เป็น เอ จี สามสิบหก นะ ติดเครื่องยิงลูกระเบิดนะ พร้อม พร้อมทั้งกล้องสามารถซูมได้สองระยะนะครับ
I'm gonna open a can of whoop ass on you!
แสดงว่ายังมีหลงเหลืออยู่
Are you okay?
อ๋อมามามาหมดหรือยัง โอเคอันนี้น่าจะเคลียร์แล้วนะ โอเคเก็บเก็บเก็บ ไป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  โอเคน่าจะเคลียร์หมดแล้ว ไอ้นี้น่าจะเป็นเกาะหนักนะเนี่ย ทหารเกาะหนักนะ
When you get to the control panel, reverse the main flow. That will cause a major cascade and destroy the regulator core.
I'll take your word for it.
โอเคเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะต้องไปทำลายเอ่อเครื่องควบคุมนะครับ
You hear something? Oh, man, I can't believe that this... What the hell?
ร้อย โอเคตรงนี้มีพยาบาลนะ โอเคเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะทำลายนะครับ
Great work, Jack. Main power is down.
เต็มหน้าเลย
I'm moving into the archive. When I come out, I'll be using one of the ventilation shafts. It should be easy for me to find you on my way out.
โอเคเดี๋ยว หลังจากนี้วาลลี่จะ
Stay in the shaft,
มุ่งไปที
keep your head down, and wait for me there.
่ คลังเอกสารของคีเกอร์นะ
Finally, a suggestion I can agree with. I'm real good at staying put and waiting.
โอเคเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะสมทบ
You hear something?
สมทบไปนะครับ
Hey, what the hell?
โอ้โหมีหอมาด้วย เอ้ย นี่แน่บึ้มไปเลยเอ้ยเอ้ย บึ้มไปเลย โอเคเดี๋ยว ตอนนี้ก็มีศัตรูหลงเหลืออยู่นะ โอเคมีหลงเหลือไหมหลงเหลือ ข่าวแทนโถเซลฟี่ เออมองไม่เห็น แสดงว่ามีหลงเหลืออยู่ ก่อนหาก่อน ไหนมั่ง โอ้ยเอา หาก่อนหาก่อนอยู่ไหนอยู่ไหนมาก็มา มาดิมาดิ อยู่ไหน โอเคเดี๋ยวเก็บเกาะเก็บเกาะ มาเข้ามาอยู่ไหนมองไม่เห็นน่ะ โอเคไปดีกว่า
I'm moving out now, Doyle. See you and Val on the outside.
โอเคเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกเลยนะครับ เวรกรรมโอ้โหเป็นการปลดปล่อยไทเจนออกมานะ เรียบร้อยเละ อ่ะโอเคครับก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ พบพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ